อันนี้คือบะหมี่มาเฟียฮะของคุณเป็กสัญชัยนะครับ จริงๆออกสู่ ตลาดมานานยังนะ
ก็เคยเห็นมาสักพักแล้วนะคะใช่
เคยเห็นไหมครับนะ เราก็ไม่รู้ว่ามีขายที่เส้นหรือเปล่านะไม่เคยสังเกตเลย
นี่เราเจอที่เซเว่นนะคะ
เผ็ดแน่เลย เปรี้ยวเป็นไงบ้าง
อืม
คือไม่อร่อยเหลืออร่อย
ยังไง
พูดถึงเรื่องเส้น ก็มีความ เหนียวนุ่ม เอ๊ะมันมีอะไรให้ใส่อีกไหม
อันนี้รสชาติกลางๆหมายถึงว่าเผ็ดกลางใช่ไหม
เผ็ด 0.5 เขาบอกมีเผ็ด1กับเผ็ด 0.5 กวนเผ็ดมากนะ
อืม
มันเป็นบะหมี่แห้งนะ
อือฮึ
เดี๋ยวของเราจะเป็นน้ำคลุกคลิกหน่อย
ไม่ ก็ให้ใส่น้ำ5 ช้อนนี่ทำตามสูตรเป๊ะๆเลยนะ
เหรอ
อือฮึ เราจะเห็น
ความโดดเด่นของมันคืออยู่ที่เส้นจริงๆแหละ
เส้นเหนียวนุ่มอร่อยค่ะ ไม่เผ็ดมาก
ก็กลัวเผ็ดไงตอนแรกกลัวเผ็ด
แต่อร่อยอ่ะคือรสชาติไม่
ซ้ำไหมซ้ำกับของคนอื่นไหมหมายถึง
ไม่เหมือนไม่เหมือน
ไม่เหมือนยี่ห้อไหนเนาะ
อือฮึ อืม
โอ้ยตอนแรกกลัวเผ็ดจริงๆนะบอกตรง
อือฮึ
ก็เลยไม่กล้าสั่งแบบ1เลยสั่งแบบ 0.5 มาจริงๆมันก็ไม่ได้เผ็ดเท่าไหร่นะ
อืม ไม่เผ็ดมาก
เอาจริงที่แตกต่างจริงๆเลยเนี่ย
เราเพิ่มความเผ็ด
ไม่เป็น
เราต้มยำ
เอาจริงคือที่แตกต่างจริงคือเส้นนะ
อือฮึ
หมายถึงเส้นมันอะ
เส้นเหนียวนุ่ม เส้นอร่อยเส้นเขาอร่อย
เส้นอร่อยเส้นเขาอร่อย ความเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่ที่เส้นเฮ้ยแต่ซองมันใหญ่นะซองมันใหญ่กว่านี้นะทำมาทั้งหมดได้ประมาณนี้ใช่ไหม
อืม มันก็ได้เยอะนะ
เยอะมาก
อืม เราซื้อมาซองเท่าไหร่นะ
39 บาท ใครบอกว่าไม่มีตังค์กินมาม่านี่ไม่ได้แล้วนะ
<laughs>
กินมื้อหนึ่งน่าจะอิ่มนะ เราจะเพิ่มหมูเพิ่มอะไรเข้าไปด้วยไงไข่หมูไข่ออนเซ็น
หมูกับไข่ มื้อนี้หมดไปเท่าไหร่หมูเท่าไหร่
หมูก็39บะหมี่ก็ 39ก็เป็นประมาณ 78 แล้ว
อือฮึ ไข่ละไข่ละไข่
ไข่ประมาณ20 บาทมื้อนี้ประมาณ100 กว่าบาทอ่ะ
ประมาณ 100
โดยรวมตีประมาณ100ทำกินเอง
กินได้สองคน
รายการบอก กินได้2 คนอ่ะกินได้2 คนจริงๆ คนเดียว เยอะเกินไปนะสำหรับคนเดียว
งั้นเราก็แอบใส่นี้ไปด้วย นี่ค่ะ
คือกิน 0.5 แล้วก็ยังอยากกินหนึ่งอยู่
เดี๋ยวไปลอง เดี๋ยวครั้งหน้าลองหนึ่ง
ครั้งหน้าต้องลองหนึ่ง
แต่กินกินอะไรก็เผ็ดแล้วนะเริ่มเผ็ดแล้วนะ
เหรอ
ปากเริ่มชา
ชาเหรอเอาเหรอแสดงหรือว่าจะเหมาะตรงนี้ก็ไม่รู้
โอเค อือฮึ โอเค
โอเค จบการรีวิวเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย